สวัสดีค่ะ ครูเค้ก DIY Crafts นะคะ คลิปนี้ครูเค้กจะสอนทำมาลัยธนบัตรแบบที่ 14 ค่ะ จากที่เราดูครูเค้กทำมาลัยธนบัตรหลากหลายรูปแบบไปแล้วนะคะ แบบนี้สวยมากเลยค่ะ ครูเค้กขอใช้แบงค์20แล้วกันนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ใช้สกอตเทปใส ธนบัตร แล้วก็โบสำหรับตกแต่งเลือกสวยๆหน่อยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะใช้ธนบัตร 10 ใบนะคะ ทำเป็นวงกลมกรงจักรแบบนี้ก่อน แล้วก็ทำในส่วนของซิกแซกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบ่งธนบัตรนะคะ หารออกมาให้ได้3ส่วน พับ1ส่วนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนพับมุมเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้มุมอยู่3มุมนะคะ เราจะทำสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ ปลายแหลมค่ะ หักไปตามมุมที่เราพับเลยนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนที่1 ส่วนที่2 แล้วก็ส่วนที่3ที่เราพับนะคะ ถ้าเราหาร3ก็จะได้ส่วนแบบนี้ ติดเทปใสค่ะ เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราพับได้3มุมแบบนี้แล้วก็พับแบบนี้นะคะ ตามมุมที่เราทำเครื่องหมายแล้วใส่เทปใสค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมดอยู่10ใบนะคะ แล้วเราก็จะนำมาต่อกันเป็นวงกลมนะคะ กลีบดอกบัวหรือกลมจักรค่ะ กะระยะห่างดูนะคะ วิธีทำวงกลมหรือว่าเราจะนำมาซ้อนกันเนี่ยค่ะ ทำได้2ด้านนะคะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือครูเค้กเอาอีกฝั่งหนึ่งมาทับกัน ด้านขวามือใช้อันที่มีเลข20ไทยทับกันนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าแบบนี้ ติดเทปใสให้ทั่วให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำในส่วนธนบัตรซิกแซกค่ะ ที่จะเป็นสายยาวลงมานะคะ ติดแบงค์ที่1กับแบงค์ที่2สลับกันแบบนี้ แบงค์ที่3ดูขีดนะคะ ที่มีเส้นสีเงิน กะระยะดูให้เท่าๆกันนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาซ้อนกัน โดยก็จะปิดรูตรงนี้นะคะ ไม่ให้เห็นรู ติดเทปใสตรงนี้เลยค่ะ ครูเค้กให้เปรียบเทียบนะคะ การประกอบเป็นวงกลม ทำได้2แบบ แต่ว่าจะออกมาเหมือนกันค่ะ ใส่โบให้สวยงามนะคะ โบริบบิ้นของครูเค้กนะคะ ที่ทำลงให้ทุกคนดูหลายคลิปว่าเวลาเราใช้โบริบบิ้นที่สวยดูดีก็จะทำให้มาลัยธนบัตรของเราดูโดดเด่นและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเซตที่ครูเค้กทำขายนะคะ ใน Facebook ครูเค้ก DIY Craft ก็เซตหนึ่งจะมี 4 ชิ้นค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อที่ครูเค้กได้นะคะ ในราคา 120 บาท มี 4 ชิ้นพร้อมสายคล้องคออีก 1 เส้นค่ะ เป็นโบริบบิ้นผ้าต่วนอย่างดีเกรด A ซ้อนกัน 3 ชั้นนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดค่ะ ครูเค้กเรียกเซตโบนี้ว่าโบไฮโซค่ะ นำไปตกแต่งอะไรก็สวยทุกอย่างเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกับไอเดียใหม่ๆของครูเค้กในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ